การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอรายการร้อยแปดพันเก้าภารกิจเที่ยวจากทททตามรอยอารยธรรมโบราณแผ่นดินอีสานวันนี้ เราอยู่กันที่เมืองฟ้าแดดสงยาง เมืองโบราณที่ตั้งอยู่ในอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เมืองฟ้าแดดสงยางเจริญรุ่งเรืองมากในสมัยทวาราวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า ดังหลักฐานทางพุทธศาสนาที่ปรากฏโดยทั่วไปทั้งภายในและนอกเมือง คือใบเสมาหินทราย จำหลักภาพเรื่องชาดก และพุทธประวัติจำนวนมากกระจายอยู่รอบพื้นที่ แต่มีบางส่วนนำไปจัดแสดงไว้ที่วัดโพชัยเสมาราม และบางส่วนนำไปเก็บรักษาและจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่น นอกจากนั้นยังมีศาสนสถานกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปภายในเมืองและนอกเมือง ที่สำคัญคือพระธาตุยาคูที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา สร้างด้วยศิลปะทวาราวดี ทำด้วยอิฐดิน ฐานเป็นรูปแปดเหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสอง เชื่อกันว่าเป็นเจดีย์บรรจุอัฐิของพระเถระผู้ใหญ่ที่ชาวเมืองเคารพนับถือ และเป็นโบราณสถานที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ที่สุดของเมืองฟ้าแดดสงยาง นอกจากกาฬสินธุ์แล้วที่จังหวัดขอนแก่นก็มีเมืองโบราณโนนเมืองที่มีการค้นพบว่าเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์หรือราว สองพันห้าร้อย ปีก่อน โดยจัดแสดงหลุมขุดค้นในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง พร้อมนิทรรศการให้นักท่องเที่ยวได้ชม และจากการค้นพบกลุ่มใบเสมาในเมืองโนนเมืองทำให้เชื่อว่าเมืองนี้อาจเป็นศูนย์กลางทางศาสนาหรือเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในช่วงสมัยนั้น ตามรอยอารยธรรมโบราณกาฬสินธุ์ขอนแก่นเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยากให้คุณผู้ชมได้ลองมาสัมผัสเชื่อว่าจะทำให้เพิ่มพูนความรู้และเกิดความรักในแผ่นดินไทยมากขึ้นสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ททท หนึ่งหกเจ็ดสอง ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่คุณประทับใจอย่าเก็บไว้คนเดียวเขียนสโลแกนสั้นๆชวนเที่ยวเมืองไทยส่งมาที่ตู้ปนสองสองเก้าปนจสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ลุ้นรับของที่ระลึกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทุกสัปดาห์
ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันนะ